สวัสดีครับ ผมเอก คนเดินทางนะครับ สบายดีพี่น้องสปป.ลาวสุผู้สุคนเด้อ สบายดีพี่น้องคนลาวที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ตอนนี้พี่น้องคนลาวก็คงกำลังตื่นเต้นกับการนั่งรถไฟนะครับ รถไฟ สาย เวียงจันทร์คุนหมิง รถไฟลาวจีนนะครับ ก็ มีรีวิวต่างๆเยอะแยะนะครับในการเดินทางไปเที่ยวภาคเหนือของประเทศลาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวจากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบาง เวียงจันทร์ไปบ่อเต็นนะครับ ผมก็นั่งดูแล้วก็ อดดีใจแทนพี่น้องคนลาวไม่ได้นะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่าพี่น้องคนลาวก็มี ปัญญาที่จะขึ้นรถไฟจากเวียงจันทร์ไป ภาคเหนือนะครับ และเราก็เห็นแล้วนะครับว่าหลังๆนะครับ ก็พี่น้องคนลาวก็เริ่มเข้าใจนะครับว่าค่าโดยสารนั้นมันก็สมเหตุสมผลนะครับ เมื่อเทียบกับการโดยสารทางรถยนต์นะฮะ ไวกว่าปลอดภัยกว่า ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ถ้านั่งรถชั้น2นะครับ EMU ชั้น 2 ดังที่ผมว่าไว้นะครับว่า ยุทธศาสตร์ของลาวนั้นมี 2 ยุทธศาสตร์หลักๆ ก็คือ ยุทธศาสตร์แรกคือ เป็นหม้อไฟแห่งเอเชียนะครับ Battery of Asia ซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะ เดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ ยุทธศาสตร์ที่2นี่เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ คือเปลี่ยน landlock ให้เป็น land link นะครับ ก็ จิ๊กซอว์แรกก็คือรถไฟจากจีนมายังเวียงจันทน์นี่แหละนะครับ ก็เริ่มเปิดให้บริการแล้วนะครับ เมื่อจิ๊กซอว์แรกนะครับผ่านไปด้วยดีก็ถึงคราว จิ๊กซอว์ที่2นะครับ นั่นก็คือรถไฟลาว-เวียดนามนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับการพัฒนาอะไรก็ตามนะครับ ต้องใช้เวลาแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ จะเอารวดเดียวไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับพอรถไฟลาวจีนเสร็จแล้วก็ถึงคราวรถไฟลาว-เวียดนามนะครับ โดยเส้นทางก็คือจากเวียงจันทร์ไปยัง เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ และจากเมืองท่าแขกก็ตรงไปยัง จังหวัดฮาติงนะครับ ท่าเรือวุ้งอ่างเมืองกีแองนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ ใกล้กับ ทะเลที่สุดของลาวนะครับ โครงการนี้นะครับได้รับเงินสนับสนุนจากองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศเกาหลีนะครับ คือ KOICA นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นก็คือว่ารถไฟสายนี้ยาว 555 กิโลเมตร อยู่ในส่วนของลาวคือ 452 กิโลเมตร ในเวียดนาม 103 กิโลเมตรนะครับ เดิมทีนะครับจังหวัดนครพนมนั้นเป็นจังหวัดที่อยู่นอกสายตาของผู้คนเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวัดชายขอบและใช้เวลาการเดินทางนี้ยาวไกลยาวนานนะครับ พอมีสะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวที่3นะครับเชื่อมนครพนมกับแขวงคำม่วนนะครับ คนก็เริ่มรู้จักนครพนมมากขึ้นรู้จักแขวงคำม่วนมากขึ้นนะครับ รถขนส่งนะครับจากประเทศไทยก็หันมาใช้ สะพานข้ามแม่น้ำโขงที่3นี้นะครับ เพื่อไปใช้เส้นทางหมายเลข R12 ขนส่งสินค้าไปยังประเทศเวียดนามแล้วก็ไปต่อที่ประเทศจีนได้นะครับ ผมเพิ่งไปเที่ยวนครพนมมาเมื่อไม่กี่วันที่เองนะครับไปเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับก็นอนนครพนม 2 คืนนะครับ ชัดเจนนะครับทุกวันนี้นครพนมนี่เป็นจังหวัดที่คึกคักมากนะครับทางด้านการท่องเที่ยวนะครับโรงแรมต่างๆนี่ผุดขึ้นเยอะเลยนะครับและที่สำคัญคือ โรงแรมเต็มครับผมต้องหาหลายโรงแรมนะครับต้องไปนอนนอกเมืองนะครับ ก็ดีใจแทนพี่น้องคนนครพนมนะครับผมอยู่สกลนครก็อยู่ใกล้กับนครพนมคนสกลนครกับคนนครพนมเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนอื่นคนไกลนะครับเขาคิดว่าเป็นคนจังหวัดเดียวกันนะครับดังนั้น คนสกลนครกับคนนครพนมเนี่ยก็พูดจาภาษาเดียวกันมามีบรรพบุรุษร่วมกันนะครับ ดังนั้นก็คือเมื่อนครพนมพัฒนาก็คนสกลก็ดีใจด้วยนะครับก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่า พวกเราก็คือเหมือนกับเป็นคนจังหวัดเดียวกันนะฮะ ฝั่งตรงข้ามของนครพนมก็คือแขวงคำม่วนนะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือเมืองท่าแขกนะครับ เมื่อผมไป เที่ยวเมืองท่าแขกแล้วก็เที่ยวแขวงคำม่วนนะครับก็เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับในแขวงคำม่วน พูดง่ายๆคือเป็นแขวงที่ค่อนข้างที่จะมีอนาคตนะครับ ใครก็ตามนะครับที่มอง ลู่ทางในการลงทุนหรือว่าไปค้าขายนะครับแขวงนี้เนี่ยน่าสนใจน่าสนใจมากๆครับ สะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับเชื่อมนครพนมกับคำม่วนเนี่ยทำให้ คำม่วนนั้นคึกคักขึ้นมา ใช้ได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ตัวคำม่วนเองนะครับที่คึกคักขึ้นมานี่แค่มีสะพานข้ามแม่น้ำโขงนะไม่พอครับเพราะว่า ถ้าคุณไม่มีสิ่งอื่นนะครับมันก็เท่านั้นนะครับก็เหมือนกับเป็นทางผ่านทั่วๆไปนะครับ ผมเคยทำคลิปมาแล้วนะครับว่าคำม่วนเนี่ยครับเป็นดินแดนแห่งภูเขาหินปูนนะครับมีทะเลภูเขาหินปูนมากมายเลยนะครับในแขวงคำม่วนแห่งนี้นะครับ พูดง่ายๆนะครับหินปูนที่แขวงคำม่วนแห่งนี้นะครับคุณระเบิดมาช้านี่อีกหมื่นปีแสนปีก็ไม่หมดครับ มันเยอะจริงๆนี่ผมพูดเวอร์ไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมว่านะครับมันเยอะมากครับ แน่นอนนะครับเมื่อมีภูเขาหินปูนก็ ในตัวภูเขาก็ต้องมีแร่ธาตุต่างๆที่สำคัญนะครับไม่ใช่มีแค่หินปูนเท่านั้นนะครับส่วนหินปูนเนี่ยเขาก็เอาไปทำ ปูนซีเมนต์นะครับแล้วก็เอาไปทำหินคลุกหินทำทางต่างๆได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ คำม่วนยังเป็นดินแดนแห่งสายน้ำและก็ถ้ำที่สวยงามนะครับ ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวแขวงคำม่วนมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้จะไม่บูมมากแต่ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนนะครับก็คือพูดง่ายๆคือว่าเมื่อมาเที่ยวนครพนมก็ข้ามมาเที่ยวแขวงคำม่วนนะครับ แต่ที่ผมบอกว่าแขวงคำม่วนมีอนาคตนะครับไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากมันมีภูเขาหินปูนมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยแขวงคำม่วนปัจจุบันเนี่ยจึงกลายเป็นแหล่งผลิตปูนซีเมนต์ ชั้นเยี่ยมของประเทศลาวนะครับ มีโรงงานปูนซีเมนต์นะครับมาตั้งที่แขวงคำม่วนนี้หลายโรงงานเลยทีเดียวนะครับโดยกลุ่มทุนขนาดใหญ่ก็เป็นกลุ่มทุนจาก SCG ประเทศไทยนั่นแหละครับคือคำม่วนซิมังนะครับหรือว่าคำม่วนซีเมนต์ลิมิเต็ดนั่นเองนะครับ ตั้งอยู่บ้านโพวาเมืองมหาไซโรงงานขนาดใหญ่ที่สุดของสปป.ลาวนะครับ ก็เป็นการร่วมทุนระหว่าง SCG หรือปูนใหญ่ของประเทศไทยกับ กลุ่มทุนของประเทศลาวที่ได้สัมปทานนะครับผมจำชื่อไม่ได้แสงมณีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกใช่ไหมครับว่าทำไมจึงมีโครงการรถไฟรางคู่จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น มายังอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นั่นเพราะว่ากลุ่มทุนใหญ่ของประเทศไทยอย่างปูนใหญ่อย่าง SCG นะครับมาลงทุนที่แขวงคำม่วนนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยโปรเจกต์รถไฟรางคู่นะครับจากบ้านไผ่มายังนครพนมจึงเกิดขึ้น นะฮะทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปนะครับ นอกจากคำม่วนซิมังแล้วนะครับก็ยังมีกลุ่มทุนจากจีนนะครับมาสร้างโรงงานที่เมืองมหาไซนี่แหละนะครับแล้วก็อีกโรงงานหนึ่งก็คือที่เมือง คูนคำนะครับแขวงคำม่วนด้วยกันเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มทุนจากจีนนะครับมา ลงทุนสร้างโรงงานปูนซีเมนต์นะครับ คือโรงงานปูนซีเมนต์ที่ลาวนี่มีเยอะมากนะครับเพราะว่าแหล่งวัตถุดิบมันหาง่ายนะครับตั้งแต่ลาวเหนือยันกระทั่งลาวใต้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือว่าลาวนั้นมีเมกะโปรเจกต์จำนวนมากจำเป็นต้องใช้ปูนซีเมนต์นะครับนับตั้งแต่การสร้างเขื่อนสร้างทางรถไฟสร้างเมืองใหม่โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยความต้องการปูนซีเมนต์ในลาวนี่เยอะมากนะครับ และก็แน่นอนนะครับเมื่อผลิต ใช้ในลาวแล้วนะครับก็ต้องขายไปยังต่างประเทศด้วยนะครับและก็แน่นอนว่าประเทศเวียดนามเนี่ยนะก็เป็นประเทศหนึ่งที่เป็นเป้าหมายที่ กลุ่มทุนปูนซีเมนต์ต่างๆนี่นะครับจะส่งสินค้าไปขายแล้วก็รวมทั้งไปขายยังประเทศอื่นๆด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับการสร้างทางรถไฟมาเชื่อมยังท่าเรือหวุงอ่างนะครับที่จังหวัดฮาติงเนี่ยก็เป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะทำให้ ประเทศลาวนั้นนะครับพัฒนาก้าวหน้าไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเหมืองแร่ต่างๆนะครับเพราะพูดง่ายๆคือว่าคุณก็ส่งสินค้ามายัง ท่าเรือหวุงอ่างแห่งนี้นะครับแล้วก็ส่งไปยังประเทศโลกที่3ประเทศอื่นๆนะครับได้ โดยไม่จำเป็นว่าต้องพึ่งพาท่าเรือแหลมฉบัง เท่านั้นนะครับ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับท่าเรือวุงอ่างเนี่ยเป็นท่าเรือที่ลาวนะครับ เป็นเจ้าของพูดง่ายๆคือว่ามีหุ้นอยู่ถึง 60% ในการบริหารท่าเรือวุงอ่างแห่งนี้นะครับเป็นข้อตกลงระหว่างท่านผู้นำในอดีตนะครับท่านผู้นำโฮจิมินห์กับท่านประธานไกรสรพรหมวิหารนะครับว่าจะให้ลาวนั้นมีทางออกทะเลนะครับ ดังนั้นสินค้าใดนะครับที่ผลิตในลาวแล้วก็ส่งไปยังจีนก็ใช้รถไฟลาวจีนนะครับสินค้าใดนะครับที่ผลิตแล้วจะส่งไปยังเวียดนามหรือว่าประเทศอื่นๆอย่างเช่นออสเตรเลียญี่ปุ่นนะครับก็ใช้ท่าเรือบุงอางของลาวนี่แหละครับที่ลาวเป็นเจ้าของนี่แหละครับได้นะครับ ต่อไปนะครับสินค้าที่ผลิตได้ในภาคอีสานของประเทศไทยนะครับก็สามารถที่จะ ส่งไปยังท่าเรือนี้นะครับท่าเรือบุงอ่างนี้ได้นะครับเพราะว่ามันใกล้นะครับ ความเร็วของรถไฟ ลาวเวียดนามนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ราวๆ80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ไวเท่ากับรถไฟลาวจีนนะครับ แต่สำหรับผมคิดว่ามันระยะทางมันไม่ได้ ไกลมากมายนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเร็วนะครับก็เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ เพราะเป้าหมายเขาก็คงจะเป็นการขนส่งสินค้าเป็นหลักนะครับ จิ๊กซอว์ที่2เนี่ยนะครับจะทำให้ลาวลดการพึ่งพาประเทศไทย นะครับลดการพึ่งพาท่าเรือ แหลมฉบังนะครับแล้วก็หันมา ใช้งานท่าเรือของตัวเองนะครับที่ วุงอ่างเมืองกีแองนะครับจังหวัดฮาติงแห่งนี้นะครับ ต่อไปสินค้าส่งออกนำเข้าของลาวนะครับผมคิดว่าคงจะไม่ได้ส่งไปที่ท่าเรือแหลมฉบังแล้วนะครับคงจะส่งไปน้อยนะครับคงจะมาที่ท่าเรือวุ้งอ่างแห่งนี้นะครับดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่าวิสัยทัศน์ของผู้นำลาวนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำอะไรนะครับแต่ทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ต้องอาศัยพันธมิตรนะครับพันธมิตรของลาวก็มีทั้งจีนมีทั้งเวียดนามและมีทั้งไทยนะครับ ดังนั้นนะครับรถไฟลาวเวียดนามนะครับจึงเป็นจิ๊กซอว์สำคัญจิ๊กซอว์ที่2ของประเทศลาวนะครับที่จะเปลี่ยน landlocked เป็น land link นะครับและที่สำคัญจิ๊กซอว์นี้เนี่ยโอ้โหเป็นจิ๊กซอว์เด็ดนะครับเพราะว่า มันจะทำให้ท่าเรือวุ้งอ่างของลาวนั้นนะครับครึกครื้นยิ่งขึ้นนะครับมีความสำคัญยิ่งขึ้นและทำให้ลาวนั้น ลดการพึ่งพาไทย ท่าเรือแหลมฉบังนะครับไม่มีความจำเป็นอีกแล้วสำหรับลาวในอนาคตนะครับถ้ารถไฟลาวเวียดนามสำเร็จนะครับ ขณะที่สินค้าที่ผลิตในภาคอีสานของประเทศไทยก็สามารถที่จะส่งมาลงทางเรือที่ท่าเรือบุงอ่างแห่งนี้ได้เช่นกันนะครับ จากที่สืบมานะครับก็ได้ข่าวว่าน่าจะเริ่มดำเนินการแล้วนะครับในปีพ.ศ. 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ ต้องรอดูว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็ขอเอาใจช่วยนะครับ